สวัสดีครับ พี่น้องอาจารย์ ที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาสุขุสุคนครับ อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม มื้อนี้พาเจ้าแหล้วครับออกมาครับ ทางโซนบ้านห้วยประโดตำบลบ้านดุง อำเภอบ้านดุงอุดรครับ เลาะบ้านพญเถียนพี่ละ ต่อเครื่องกันกับบ้านน้องสองห้อง เอาเจ้าแล้วที่ มันถือแล้วที่ผมแบ่งเขาเจ้ามานั่นแหละแล้วก็ไปเทศเบิ้งแถวแรกก็ได้นกเขาไฟครับ มื้อนี้ก็พาเพิ่นมาอีก ใส่ไปพูนพุ่นนี่ต้นจิมิมนี่ครับนี่ อยู่ช่องว่างนี่ไกลครับ คือยังเห็นนกเขาเจ้ามันสิจักโตแต่ตัวหนึ่งบินออกแล้วครับ มาคนเดียวครับเพราะว่าทีมงานกับท่านร่องเพิ่นก็ ติดงานสีดำแน่กับเพิ่นคันแล้วเพิ่นก็ติดต่อรอบ้านพุ่นละ กับอาจารย์สมพร ก็เลยมาผู้เดียวสภาพอากาศมืดครึ้มครับฝนตกซุมื้อ บ่ตกตอนบ่ายก็ตกยามมื้อคืนบ่ตกยามมื้อคืนก็ยามมื้อเช้า เดี๋ยวนี้เจ้าแล้วผมนี่ บ่ปากจักคำเลยครับ ยังเห็นนกตัวนั้นบินออกก็คือยังพอเหลียวเห็นอยู่คัน นกเหยียบก็คือสิบ่เห็นดินตุบๆตับๆ โอ้คันไปเบิ่งก็เอาลงก็สิเมื่อเลยแหละครับเพิ่นแบบนี้ เนาะ ภาพประกาศบ่เป็นใจ เอา แม่งก็ใส่ก็จอดไว้พุ่นครับ เดี๋ยวไปจอบจอบต้องซองมึงก่อนเป็นหยังคือบ่ขันคือจังใด เขาบินออกแล้วคือยังบ่ปาก นกป่าเห็นตัวหนึ่งตีไล่มานี่แล้วก็มาจับตัวนี่ครับ แล้วคือจังมันบินเขาเนี่ยมันอยู่ไกลครับโอ้ไกลคักอีหลีอยู่ตีนป่าอยู่ข้าว มันสิเป็นแนวใด เอาตัดภาพไปพุ่นแล้วครับอาจารย์ เนาะเพื่อบ่เสียเวลากล้องกับมั่วๆนี่ละ หน้ากล้องมันแตกครับ นี่ครับอาจารย์ แต่ตัวหนึ่งนี่มาจับอยู่ต้นนี่บินออกไปแล้วครับนี่ เรียบร้อยครับ ดินตับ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 อยู่นี่ บ่รู้ว่าที่แม่นนกหยังเด้อครับนี่ นี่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  ใส่เพเนียดไว้นี่ครับ เพิ่นคือเศร้าขันว่าซั่นผมว่าเหลียวไม้ไก่บ่เห็นดินครับนี่เห็นลำของม่อมอยู่ เอาสิแม่นนกเขาบ่ครับอาจารย์ไปเบิ่งน้ำกันครับ อดสาวเบิ่งให้แน่มันมืดครับกล้องบ่ดี เอาดินตับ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 อยู่นี่ครับนี่ นี่นี่ โอ้กล้องก็ได้เนาะ นี่ครับใช้งานนี่ เอา หมานี่ยังบ่มา <laughs> เอาลงมาเบิ่งก่อนครับ เอาหลังจากถือแล้วแต่ว่าบ่ได้หยุมดอกครับ พักยาวมาเกือบสองเดือน แล้วก็เอาไปเทศแต่แรกก็ติด นกเขาไฟนี่แถวสองครับ สิหมานนกอีหยังเอาลงมาเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ มาคนเดียว เนาะไอ้ซื้อเพิ่นเจ้าแหล้วนี่แหละ สิหมานนกเขาบ่ก็สิพาเมื่อเลยครับ ภาพกาดมืดครึ้ม นั่นนั่นนั่น นั่นดิ้นยวน ครับอาจารย์ครับเอาลงมาแล้วครับ เป็นนกเขาอยู่ ตัวนี้เขาก้อนที่บุครับ ผมเลี้ยวมาไกลๆเป็นพักวักพักวักแล้วตัวที่สองตัวเสียงกลางเขามาแล้ว มัน ที่แม่นตัวนี้ติดแล้วมันดิ้นแล้วมันเปิ้นออกเลยครับ โอ้เอา ปลดล็อกให้แล้วเนาะหลังจาก ถึกแล้วเราก็ไปขอแบ่งน้ำเพิ่นมา เขาเจ้าบ่อยากเลี้ยงครับว่ามันแล้วถึกแล้วก็เลยผมก็เลยแบ่งเอา เอามาเลี้ยงกันแต้มที่สองของเพิ่นครับ นี่อยู่น้ำเกือบสองเดือนแล้วครับนี่ เป็นนกเสียงน้อยเลี้ยวแก้มครับข้าล่มกลางๆขันหองหอง แต่ว่าตื่นครับ แค่นี่เบิดเท่านั้นเลยนี่ เออ เจ้าแล้ว เอา ขออนุญาตปลดนกกันเด้อครับก็จีเมื่อเลยล่ะครับ อ่าครับอาจารย์ หนึ่งแต้มครับสำหรับ มื้อนี้ครับตอนบ่าย เนาะ แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็เอาตัวนกตัวน้ำพ่อแอ้มาอยู่จะได้นกกดตัวนั้นครับ <laughs> ตอนบ่ายๆอ่าสองโมง ก็เอาเจ้าลิวออกมาครับเทศเบิงเสียงดวงเบิง กะมานให้อยู่ เนาะ ก็สิพาเพิ่นเมื่อเลยแหละครับ ก็ค่ำแล้วล่ะเนาะอำลาพาจากเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยไปแล้วครับ หมานหมาน